ขนม
คนดี
ขายของกินทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห งานเจ้าพ่อยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิคะ ของขายก็เยอะนะคะ ดูชิงช้าสวรรค์
ปีนี้ภายในงานมีการจัดกิจกรรมมากมาย
คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ ดูสิคะ แม่มาเที่ยวนะคะ ถ่ายให้ดูนะคะ
ทั่วทุก
โอ้โห คนก็เยอะ
ที่สำคัญ
นี่เวทีดนตรีนะคะ
สากาชาติร้านสากาชาติโดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิมาผู้ต่อชาติที่หนุ่มและคณะกรรมการ
มีดนตรี เจ้าพ่อพญาแลวันนี้แม่มาไหว้เจ้าพ่อนะคะ
แวะกันไปครับแวะกันไปร้านหันษากาชาติอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิล้วงไหทองคำจะได้รางวัลติดมือกลับบ้านทุกคนและยังมีสลากกาชาติฉบับละห้าสิบบาท
ไหว้เจ้าพ่อพญาแลนะคะ จ้า ดูสิคะอู้ สวยงามมากเจ้าพ่อพญาแล
ลุ้นรางวัลลุ้นรถยนต์จักรยานยนต์และของรางวัลมากมา
ถ้าใครมีวาสนาก็ได้มาไหว้เจ้าพ่อนะคะ วันนี้
ย
ดูสิคะดูสิ
นะครับและเสียงที่ท่านผู้มีเกียรติได้ยินได้ฟังอยู่ในเวลานี้เป็นเสียงจากกองอำนวยการบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บายสีพวงมาลัยใหญ่ <laughs> เพื่อให้ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลได้บูชาไปถวายท่านเจ้าพ่อพญาแลและขอพรท่านเจ้าพ่อพญาแล
เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ ให้ทุกคนด
นะครับให้ประสูบความสำเร็จมีแต่ความโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองเดินทางใกล้เดินทางไกลแคล้วคลาดปลอดภัยประกอบกิจการใดๆให้ประสบความสำเร็จ
งานเจ้าพ่อพญาแลปีนี้ยิ่งใหญ่มากค่ะ คนก็เยอะค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เยอะคนเยอะนะคะ
ประสงค์ดอกไม้ธูปเทียนจำนวนกี่ชุดกี่ดอกนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับแล้วท่านก็นำปัจจัยที่จะทำบุญหย่อนที่ตู้บริจาคหรือสมัยนี้ยุคนี้ยุคดิจิตอล <laughs> จะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่าน ที่ร่วมกันทำบุญวันนี้จะนำไปสู่การได้ช่วยส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆคือได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆสนับสนุนการกีฬาของจังหวัดชัยภูมิปรับภูมิทัศน์อันสวยงามคู่กับศาลเจ้าพ่อพญาแลหรือบ้านเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่สวยงามตระการตานะครับก็มาจากปัจจัยที่ทุกท่านมาร่วมกันอนุโมทนาทำบุญ
มีทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างค่ะ
จากนี้นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลที่คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพญาแลได้นำมาให้ลูกให้หลานเจ้าพ่อพญาแลได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลคู่กายคู่รถคู่บ้านคู่ครอบครัว เป็นมงคลกับตัวและครอบครัวตลอดไป ศูนย์อำนวยการบริการดอกไม้ธูปเทียนวัตถุมงคลเจ้าพ่อพญาแล